เบิดเท่านี้แหละรถนะบ่มีอีกอีกร้อยมือพุ่นจึงได้อีก
อยู่ไทยเพิ่นยังบ่ทันเปิดตัวครับแต่ว่าอยู่อยู่ลาวเอาเข้าละ อุ่นจักรถก่อนอุ่นจักรถก่อน โอ้สุดนิ่ม สุดนิ่ม โอ้โหทอโคตรแหง ว่าอีหลีทอโคตรแหง ตื่นเต้นว่ะ ไป ศูนย์หงฟ้า
พี่น้องนี่
เรียกข้างหลังอ่ะ
เปลี่ยนใช้ว่าจงแล้วเนาะ
เอาไปเวียกก่อนเลยเอาเอาเบอร์สินเชื่อเพิ่นไว้ละ
เต็มแล้วเต็มเต็มของเขาเลย ลองเลือกเอาเลยตัวที สติ๊กเกอร์ขาว เบิร์ดว่าไอ้ อ่า สติ๊กเกอร์ขาวติดต้นแล้วมันเลือกได้
สีเผาหลายเนี่ยคนจองเต็มแล้วเนาะ
เบิร์ดเท่านี้แหละรถนะบ่มีอีกอีกร้อยมือคุณจึงได้อีก
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อันนี้มันเล็กหยัง อันนี้มันเล็กหยัง
เอ้ยแต่ว่าหาเอาให้ นี่เล็กแบบต้องใส่กล่องมาเลย
ใช่นั่นมาเลย
โอ้
เอาคันไหน เอาคันไหน รับตาวะรับตาเรียกเอาเลยอ่ะ งาม
อืม
เอาคันไหนนี่เรียกให้มัน
บ้า
เรียกให้มันเลย
ก็จะไปสร้างเรือ
เรียกเลย โอ้สุดแจ่ม รถขนขิงว่า zontes นะ <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังสิ เช็คให้เนาะแล้วก็ประกอบ หมวดซิวนะประกอบซิวประกอบข้างหน้านี้ให้ เนาะเสร็จอัพให้ใหม่แล้วก็ พร้อมเอาออกห้านเลย เดี๋ยววันนี้เราก็สิไปเคลียร์เอกสารอยู่ทางในเนาะ เดี๋ยวซ้ำซารถแล้วเราก็สิเอารถไปขี่ลองรีวิวเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง zontes เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สามเอ็ก ตัว zontes เจ็ดศูนย์สาม สองแสนเก้า สองแสนเก้า
อ๋อ
สุดยอด นี่กับรถขนขิงคันนี้เลยนะ ทัวริงเลยนะ
ทรงคือจี เอส ขนาดเนาะ
โอ้คืออันอันนั้น สไตล์มันตรงข้างหน้ามันคือแอฟริกาทวินนะ
อีกสองเดือน
เออ
รถไฟเข้า
โอ้
เขาเข้าก่อน
แปลว่าเขาเข้าก่อนเนาะ อยู่ไทยเพิ่นยังบ่ทันเปิดตัวแต่ว่าอยู่อยู่ลาวเอาเข้าละ
สุดตึง
สุดตึงสุดตึง โอ้โหขาวมาถึงกันเนี่ย
มีสองคันไทยของเขานะอินเตอร์เซปเตอร์ตัวนั้น ไทยในมุมนี้
รอยัลเอนฟิลด์เนี่ย
โอ้ฟิลแม่
มันเป็นตัวหมอต่างประเทศตัวเขาไปนั่นวะ
โอ้อันนั้นเป็นอันนั้นฮิมาลายัน
ฮิมาลายัน
คันนั้น แล้วคันนี้หาโกมา สุดยอด เนาะมันไทยที่มักรถซีซีสูงๆมาเบิ่งที่นี่ได้
กินไหม
หนังสือครบ
ปีใหม่เหรอ
อืม นี่นี่นี่คันนี้นี่คันอ่ะสอง เนาะมันไทยนี่มักสายทัวริงนี่มาเอา สามเอ็ก โอ้ทำไงเลย
ใส่ซิลคือจีเทเนาะ
แม่มี
ซิลยังไม่ได้ใส่ใช่
เอาออก
เราออก
คือว่า แจ่มอ่ะ เจ็ดศูนย์สามเอ็ก เมืองเมืองไทยไทยบอดี้ให้เบิ่งดีดี
ขาจะถึงอยู่อ่ะ
อืมแล้วได้ยังยี่นะ ใส่ปิ๊บสามใบ ใส่ปิ๊บสามใบ สุดยอดเลยทำนี้ มาแล้วไอ้หนุ่มทัวริง วัยรุ่นทรงเซง โอ้โหสุดจำ อุ่นจักรถก่อนอุ่นจักรถก่อน
อย่าลืมดึง
โอเค เดี๋ยวกลับฮอตบ้านกัน ลองรถเลย ไป โอ้สุดนิ่ม <laughs> สุดนิ่ม โอ้โห โอ้โหสันหาคำใดว่าในสุดนิ่มอีหลี โอ้โห ท้องหวังแหง <laughs> อ๋อ ตัวนี้มัน accessory มันให้มาครบเลยเนาะ ก็คือมีการ์ด การ์ดแฮนด์เนาะ การ์ดบังมือนี่ แคทบาร์ไฟเสริม ครบเซตเลยเนาะ มีแต่คันเขาอยากไปใช้กระเป๋าหลังมีแต่ซื้อ อ่าปี๊บมาใส่จบเลย อันนี้ ถือว่า Zontes สามหกแปด G ให้มาครบ ครบเครื่องอีหลีเนาะ แบบจ่ายบาทเดียวแล้วแบบให้คุ้มเงินแบบบ่ต้องไปแต่งให้อย่างให้มันเพิ่มหลายนะ คุณน่ะ โอ้โห สุดแจ่มสุดแจ่ม ถือว่า ท้องนะ <laughs> บ่กล้าขี่ไว้เว้ย <laughs> รถหลายคนแถวนี้ โอ้ พอดีถึงตอนนะนะกระเจ้ากำลังเลิกเวียกเนาะรถมันเริ่มหลายแล้วเขาบ่กล้าขี่ไว้บ่ฮู้ว่าเขาสิออกห้อมจังไดเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เขาสิขี่ไปใส่น้ำมันรถอยู่อ่าปตทหนองด้วงหั่น นะปตทตัวอันน่ะเต้สองเนี่ย อ่า แล้วเขาสิลองขี่ อ้อมๆเบิ่งเอา อ่าสิเป็นแนวใดเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิบ่ได้ลงลึกในการ อ่า พวกข้อมูลไม่อย่างมันหลายเนาะมีแต่เขาสิลองว่าเอ้ยรถนี้มันมันโอเคบ่นะเนาะอ่า ตัวนี้ ถือว่าแจ่มเนาะ บ่แม่นมีไฟอ้อม อ่าอ้อมบนสวิตช์ไฟอีกบ่นี่ไฟแดงๆถือว่าเฮ็ดมาสวยงามหลายเนาะรถคันนี้แล้ว เบาะมันสิต่ำเนาะเบาะมันสิต่ำแล้วเข่ามันสิสูง เบาะมันสิต่ำแล้วเข่ามันสิสูงมันสิขี่ง่ายเนาะ อ่าไปสิแหละเนาะ ทุกคนเอามีแต่วางมือใส่บ่ต้องมาครึงมือครึงอย่างดอกวางใส่สิขี่ได้สบายเลยเนาะ นี่จอก็บักใหญ่เนาะแจ้งอีกครับปั๊บ จอ อ่าจอแจ้งและจออย่างก็ได้เนาะแล้วมันมีระบบ speed พร้อมเนาะก็จะเว้าเนาะ เขาก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะว่าระบบ speed เป็นจังไดแต่ว่า อันนี้มันโหมดเนาะ อ่าอันนี้เป็นโหมดเดี๋ยวเขาสิลองลองขี่ไปก่อนเนาะ พวกระบบอหย่างมันเขาบ่อยาก ไปยุ่งมันเถอะเพราะว่าเขาก็บ่ได้เบิ่งรีวิวมาหลายเนาะ แต่เออเห็นหมู่มักไปซี่แล้วก็หมู่ให้มาเอาให้เนาะ เอาก็สิได้มาขี่ก่อน อ่า โอ้โห เล่าใจดีจังครับ เสียงสัญญาณเนาะแตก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 ได้ยินมาทุกคน แตกแตกอยู่นี่ อืมเดี๋ยวใส่น้ำมันกันเนาะแล้วจึงสิพาไปขี่รถเลาะ แต่ว่าปกตินี่รถ X-Max นี่บ่ได้ถึงเลยได้เย็งยี่เอาแต่ว่าอันนี้ก็ยังไขอยู่เนาะ แต่ขาเขามันยังแบบ เกือบเต็มตีนนั่นแหละคันที่ว่าละ แต่ว่าสุดแจ่มละนี่มาใส่น้ำมันก่อนวันนี้ เดี๋ยว ลืมมาให้สแกนอีกห้อง ขอบใจ ไปวันนี้ทุกคน ลุย มาวันนี้ เต็มถังละ แต่ว่าขีดน้ำมัน มันยังไม่ขึ้นนะ โอ้โห เรียกว่าเป็นสุดแรกใน ในลาวเนาะที่ สามหกแปด G ได้เข้ามาเนาะ ผู้ใดจองก็เกี่ยมพากันไปรับรถได้เลยเนาะ เพิ่นเอา เพิ่นให้ไปรับรถกันได้หมดแล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่าสิฮอดวันที่เท่าไหร่แต่ก็ ลองเบิ่ง เข้าไปเบิ่งเนาะผู้ใดจองไว้ เพิ่นว่าฮอบนี้แม่น อ่าแสนแปดหมื่นห้าแม่นบ่ฮอบหน้าแม่นแสนเก้าหมื่นห้า อ่าแสนแปดหมื่นห้าบ่ได้แล้วฮอบนี้ว่าซั่น โอ้โห มันเล่าเสลือเกิน โอ้โห เสียงรถเล่าเสลือเกิน ใหม่ๆเนาะสองกิโลสี่กิโลออกจากศูนย์ บ่เขาขี่มาได้สี่กิโล <laughs> เดี๋ยวเขาสิ ขี่อ้อมนี่ไปแล้วก็ไป กลับเมื่อบ้านก่อนเนาะเพราะว่า อันนี้ มันเริ่มโมงเลิกเวียกแล้วมันเขาสิลองรถหลายก็บ่ได้เนาะมันรถหลายโพด คันเฮาสิลองยาวๆไปสิมันก็บ่ตอบโจทย์ปานใดในช่วงนี้ เพราะรถมันหลายโพด เดี๋ยวเอาไว้ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะคันเฮาได้ไปลองแล้วเฮาสิถ่ายเบิ่งอีกวันหนึ่ง เย็ดเช่เลย อังโคตรสบายเลยทุกคน มันมีอ่ะนะบอลพักหลังให้อีกเนาะมันเป็นมันเป็นบอลพักหลังอะนะ บ่ให้บ่เฮ็ดให้เจ็บหลังเวลาเขาขี่ยาวๆนะ โอ้ยเนาะ แจ่มผมว่ะ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อหาก็ออกศูนย์นะ <laughs> เว้นบอกกันได้เลยเมื่อกี้บอกตัวเองอะนะใจเย็นๆเด้อ อันอื่นนี่เป็นระบบไฟฟ้าป่ะเนาะแต่ว่าซิลนี่เป็นออโต้คือกันออโต้มือ ซิลนี่เป็นออโต้มือนะ <laughs> ปรับสูงปรับต่ำได้ มีอุ่นมือ เนาะสามารถอุ่นมือได้คือเวลาเขาขี่ยามหนาวไปสิเขาสามารถอุ่นมือได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิบแซงเขาสิบแซง สิบแซง โอ้โหทอโคตรแหง ว่าอีหลีทอโคตรแหง โอ้สุดนิ่ม โอ้อีหลี เว้นตั้งป่วยนะเพราะอีหลีรถ เจอรถขนขิง zontes สามหกแปด G มันก็สมคำล่ำลือแหละก็ที่ว่าละ ไอ้ที่ว่ามันมันขิงงอที่ แต่ว่าแม่ดอกเอาออปชั่นมันเหลือล้นอีหลีออปชั่นออปชั่นมันสุดโหดอีหลีนะ อ่า เดี๋ยวเบิ้งวันเสาร์วันอาทิตย์ บางที่เขาขี่พาไปขี่รถลองรถเนาะ ว่ารถมัน แบบเวลาขี่ไกลแล้วมันสินั่งแบบสบายพอ ไม่อยากออกขาแตะพื้น อ่ะเมื่อกี้เนี่ยเขาใส่เต็มถังเนาะเดี๋ยววันนี้ขีดน้ำมันมันขึ้นมาเต็มละ เนาะบ่ว่าอยู่บ่บ่ฮู้ว่าอยู่กล้องสิเห็นบ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นปรับไฟนี่ก็คือสิแม่น ปรับแสงขึ้น หลายเติบแหละเพราะว่าย้อนแสงสิก็ยังเห็นอยู่ แต่ก็สิได้ ใส่กล้องปิดเนาะ กันจอ เบิ่งว่าแหละน่าจะได้ใช้รถไปยาวๆหน่อยนึงก็สิได้กล้องปิดจออยู่ ถ่ายรูปเป็นหมู่เบิ่งกัน ไม่แรงไม่แรง ฮู้ฮู้สุดยอด ทอกบังแหง ลองเวิงลองเวิงลองเวิง โอ้โหแป๊บเดียว โอ้สุดสุดอีหลีพอละพอละ เดี๋ยวสิไปต่อยก็รถเขา เขาค่อยๆขี่แบบเนาะ โหระบบเบรกมันมันมี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ Traction Control ก็มี แต่ว่า มันก็ครบเซตในรถยุคใหม่แหละ แต่ที่มันให้ออปชั่นมันมาเหลือๆก็คือ รถในคลาส สามหกแปดไปสิ มี อ่าระบบอุ่นมือบอจอ ที่ใหญ่เนาะ จอหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็ พวกอ่า โปรแกรมอย่างมันก็ มันให้มาหลายเนาะคือแบบเวลาเขาอยากต่อหน้าจอโทรศัพท์ใส่ใส่จอรถก็ได้ไปสินะอ่า ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ แล้วก็ใน body ตัวรถก็ ถือว่านั่งสบาย กว่าเก่าเบาะนี่จะเป็นสไตล์เบาะแต่งสิ สไตล์เบาะ มันมันคือมีระดับอะไรอันนี้ว่าเนาะ เพื่อรถจีนยุคใหม่ ถือว่าสุดยอดหลายเนาะ พวกเบรก พวกเบรกมันแม่นน่าจะแม่นของเจจวนบ่มาแต่สเปนบ่ ชื่อบ่ผิดได้เพราะว่าเราก็บ่ได้ศึกษา รถหลาย แต่เราสิมาลองให้เบิ่งเนาะ มาลองขับให้เบิ่ง คือเขาบอกเนาะรถคันนี้มันบ่แม่นรถเราเรามารับให้หมู่ เพราะเขาเป็นคนจองไงเขาเป็นคนจองแล้วเขามารับให้หมู่ ก็เลยว่าขออนุญาตเพิ่นเอามาลองรีวิว เบิ่งทรง body นะ ครบเซตเลยทุกคน บ่จำเป็นต้องไปแต่งหยังเพิ่มนะ เอาซ้ำนี่ก็เหลือละ แบบไปปีนภูปีนผานี่สบายละ <laughs> มันเป็น Adventure เนาะพวกนี้ ไบ Adventure ทั้งไฟทั้ง body ก็ครบเสร็จ ในสภาพกล้องรถก็สูงอีกเนาะ ถือว่าบ่ดาดง่ายหั้นแหละที่ว่าละ มันขี่ เบิ่งถ้าเทียบใส่กับเบาะนั่ง Fortuner ก็ส่ำเบาะนั่ง Fortuner แหละ ยังบ่หนำใจ ขอมาเบิ่งอยู่นี่อีกรอบ อื้อหือ เอาขอบีบมอดก่อน น่าจะจึ้งบ่ โอเค บีบจึ้งนะ ตัวนี้นะบ่มีปุ่มบิดเลย อ่ะ อื้อหือแจ่มแจ่ม คันนี้เลย <laughs> งองแงงเลยงองแงงเลยเอ็กแม็กงองแงงเลย สุดแจ่มเนาะ คอทอนี่คันเขาจะว่าขี่ไปโดดๆแล้วมันจะเป็นอ่าพวกไทเทเนียมเนาะคอทอนี่เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่เห็นบ่นี่มันเริ่มสิเป็นไทเทเนียม <laughs> อู้ทุกคนเบิ่งอยู่กล้องเบาะเนาะใต้เบาะ เขาเจ้าให้ เอียงก็เขาเจ้าให้อะนะ ผ้าหุ้มกล้องเบาะมาให้พร้อมเนาะ ทีนี้มันจะเป็นตีนคือตีนกาวเนาะแต่ว่ามันบ่ติดกับกล้องเบาะเนาะเราสามารถดึงออกได้ไปสิเลย อ๋อกล้องเบาะ เชื่องผู้สาวน้อยอะไรตัวสิ เนาะ <laughs> อื้อหือแจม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  ล้อคือฮู้ๆเนาะก็จะรีวิวหลายคนละมันเป็นล้อ ซีลวดไปสิแหละล้อดิ้วเนาะ สำหรับพวก Adventure พวกขี่ทางหลุมหลาย ตอบโจทย์เลย อ่า นี่เดี๋ยวบัดนั้นเราก็สิมาศึกษา อ่าพวกโปรแกรมอย่างมันของมันก็เนาะอ่ามัน มีอย่างคักแน่ เนาะทุกคนโดยรวมก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะนี่ โซกเดิมๆเป็น โซกอันนี้เนี่ย มีเต้าเนาะ จะสีมาให้เลยเนาะ <coughs> ขาเหยียบ มีสองเนาะตัวนี้ไว้ให้สำหรับคนขับยืนเวลาขี่ทางคุมไม่ลายตัวนี้มันไว้ให้ทางหลังนั่ง ไว้เหยียบ นะ นะครับนี่ แล้วก็พวก crash bar crash bar กับซีเลยเนาะมีประกับมาให้พร้อมประกับตัวนี้มาน้ำรถ ตัวนี้ก็ไฟเสริมมากับรถ นะอาจจะปรับสูงปรับต่ำนี่ก็มาเอา แจหกเหลี่ยมมาหมุนออกสิ โดยรวม เบิงเบิงเบิง ไอ้เจ้า Zontes ไอ้เจ้าเอ็กแม็ก คิวเลยครับนี่คิวเลย <laughs> โอเคอ่ะ คลิปคลิปนี้เดี๋ยวเฮากับสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาไปลองรถแล้วเฮาสิถ่ายเบิ่งอีกวันหนึงเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงให้หมู่มาเอาเนาะให้เซียวมาเอาเซียวให้ไปเอาให้เนาะเพราะเฮาจองให้เพิ่น โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย